โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ Badlanders วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมด โหมดสายลับ ผมไม่เล่นละโหมดผู้เชี่ยวชาญคือโอ้โหมันรอดยากมากผมเล่นโหมดสายลับดีกว่านะ แต่มันจะรอดง่ายกว่าเยอะเลยนะก็ ผมจะลองผมโหลดโปรแกรมใหม่มาเนาะคือโปรแกรมนี้มัน stream ได้ด้วยไง ผมจะได้ มีเวลาไป stream เนาะซึ่ง stream ก็นะเป็น channel สำรองผมก็คือ Mr. Nut Life นะครับผมก็ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะ channel นี้เอาไว้ไลฟ์นะครับผม ผมจะไลฟ์ใน channel นั้นเนาะแล้วก็จะเป็นคลิปใน channel นี้ นะ โอเคแต่เราไปลุยกันเลยนะครับผม อันนี้ผมจะเล่นแบบ ไม่เน้นบวกนะ คือเอาง่ายๆคือผมเน้นลอบสังหารนะผม โอเคเดี๋ยวขายทิ้งไปก่อนนะแป๊บนึง แล้วก็เกาะนี้ไม่ต้องขาย เราไม่ได้ใช้กระสุนนี้เก็บได้ไป ผมใช้เป็นกระสุนทองนะเพราะว่า เซต snipe เซตที่ผมใช้คือปืนพกอันนี้นะแล้วก็คว้าของสังหารยิงหัวเพิ่มขึ้นคือผมต้องพยายามยิงหัวแล้วก็เกิดสนามของไหม้อันนี้จะ burst damage แรงมากนะถ้าเอามาคู่กันนะผมแล้วก็ส่วน sniper ผมเอาเป็นความเสียหายการยิงหัวเพิ่มขึ้นแล้วก็อัตราการเสียพลังป้องกันของศัตรูส่วนกล้องเนี่ยผมแนะนำเป็นเมื่ออยู่ห่างเกินไป30เมตรเนี่ยจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น 18% ถือว่าค่อนข้างเยอะนะอันนี้คือ72แล้วเพิ่มอีก 18% ก็ประมาณ 80-90 เลยนะยิ่งบวกกับกระสุนทองอีกนะผมเจาะเกราะ 60% นะโอเคถือว่าค่อนข้างดีผมมีกระสุนสำรองนะ อันนี้คือผมไปฟาร์มได้นะผมไม่ได้ใช้ของคลังผมเนาะอันนี้คือผมไปฟาร์มได้มา โอเคเดี๋ยวเราจะไปลงกันเลยนะไปลงบนสายลับเนาะอันนี้ผมก็จะเล่นแบบ safe ตัวนะผมจะไม่ค่อยไป เดินบู๊ผมจะไม่เดินบู๊นะผมจะแบบ รอบๆอยู่ริมๆนะผมแล้วก็คอยสอดส่องดูคนนะแค่นี้เอง ผมจะไม่เน้นเดินไปหานะผมจะแอบๆนะ ถ้าเขาเดินมาผมก็พยายามยิงแค่นั้นแหละ อันนี้ผมบันทึกแบบ 720p 60 เฟรมนะลองโหลดโปรแกรมใหม่มาดูนะผมว่าโปรแกรมนี้ น่าจะลื่นกว่าหรือเปล่านะเพราะว่านี่มัน live stream ได้ด้วยอ๋อเห็นคนต่างชาติเขาใช้โปรแกรมเนี้ย ผมก็เลยพยายามหาว่าเขาใช้โปรแกรมอะไรพอหาเจอก็รีบโหลดมาเลยนะผม มันสะดวกสบายดีนะ live stream ได้ด้วยแต่ ผมไม่รู้ว่าจะเอารูปมาใส่ stream ได้หรือเปล่าแบบรูป picture ขยับไปนู่นไปนี่นะให้มัน โอเคนะผมตอนนี้ตังค์ผมมีแค่ล้านนิดๆเองนะผม ก็ได้ล้านหนึ่งแล้วนะก็ ไปอีกหลายแสนนะ <laughs> กว่าจะได้นะผมก็คือ ที่เก็บของเนี่ยผมเพิ่งได้อัพเวลมานะผมได้ที่เก็บของมา5ช่องก็แป๊บเดียวเต็มละ คือแบบโอ้โหคือช่องเก็บของผมเต็มเร็วมากเลยคือผม น่าจะต้องเอาเซตใหญ่ไปลงนะไม่งั้นไม่มีอะไรลง เนี่ยกว่าผมจะได้ก็ ไม่มีแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมไม่มีเนี่ยได้ของในครั้งละเหลือแค่ตู้เซฟได้แค่ตู้เซฟอีกช่องหนึ่งครับผม ถ้าผมอยากจะเพิ่มคลังจริงต้องตรงนี้ละแล้วก็ ตรงร้านค้านะผมเนี่ย ซึ่งกว่าจะถึง200นะอีกนานตอนนี้ผมเพิ่งได้70เองนะผม นะสัปดาห์ละ5แล้วก็ตรงภารกิจนี้แหละก็ทำทุกวันนะ ไอเทมเกตคุณภาพสีเขียวอย่างน้อย5ครั้งเข้าร่วมสนามรบ1ครั้งนะผมแล้วก็ตรงนี้ผมก็ทำเนาะตรงเนี้ย ทำอยู่ เอาไปขายได้อันนี้ผม ไม่รู้ว่า เอาอะไรเดี๋ยวอันนี้ก่อน อันนี้คุณอย่างน้อยโอเคเดี๋ยวอันนี้ไปเอาไปหา คุณสมบัติในเกมมาแล้วกันโอเค ตอนนี้เรากำลังเข้ามาในเกมแล้วนะครับผม ก็เหมือนที่ผมบอกนะผมจะ แอบๆนะ ผมจะไม่วิ่งเข้าไปหานะผม โหแล้วมาเกิดจุดนี้เลยนะ โอ้โหเยี่ยมจริงๆที่เยี่ยมนี่คือผมประชดนะเนี่ยมาเกิดจุดเนี้ย จุดนี้นี่คนมาเพียบเลยนะเนี่ยโอ้โหมีโอกาสตายสูงมาก โอเคเอาไปใช้ได้ รีบวิ่งไปนะเพราะว่ามันจะมีคนมาอยู่แถวๆนี้กันเยอะนะผม มันอันตรายเนาะ เดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นชั้น2เลยนะครับผม ใช่ครับผมจะเล่นแบบสายซุ่มเนาะ หมวดผู้เชี่ยวชาญคุณเล่นสายซุ่มแค่ไหนเขามองเห็นนะ คือเขาตาดีกันมากนะหมวดผู้เชี่ยวชาญ ถ้าจะเล่นผมแนะนำมาคุณต้องเล่นหมวดนี้ไม่ก็หมวดผู้เล่นใหม่นะผม ไม่แน่คุณอาจเจอเกาะ5ก็ได้นะผมถ้าคุณเจอเกาะ5ก็โชคดีไปนะผม โอเค วิธีขึ้นก็ประมาณนี้เนาะ วิธีนี้คนคงรู้กันหมดแล้วล่ะ ผมไม่ได้คิดนะว่ามันยังไม่มีใครรู้อะคือน่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะทั้งเกมนะ คืออย่างน้อยคุณก็เคยเจอไม่ก็เคยขึ้นมายิงนะ เดี๋ยวตรงนี้มันก็ซุ่มได้นะ มันซุ่มยิงคนบนอาคารได้เนี่ยตรงหน้าต่างตรงนี้นะผมเนี่ยตรงทางเดินตรงนี้นะ ตรงนี้มันชอบมีคนมาดักเยอะเนาะในผู้เชี่ยวชาญนะ ในตรงบ้านสองหลังเนี่ยคือ มันเป็นมุมที่ค่อนข้างแออัดนะผมแล้วก็ มุมยิงมันค่อนข้างน้อยนะคือมุมยิงมันก็อยู่ตรงนู้น เนี่ยตรงเนี้ยที่มันมุมยิงได้นะผมคือคุณต้องวิ่งไปไกลอะกว่าคุณจะวิ่งไปถึงอะข้างบนหลังคาเขามองเห็นคุณละ นะ ตอนนี้ก็รอเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นคน เมื่อกี้เหมือนเห็นคนนะผม ว่าใช่ผมว่าใช่เขาเดินไปใน ตึกใหญ่ละ เมื่อกี้เหมือนเห็นนะ โอเคโอเค หนึ่งคนตึกใหญ่ครับผม รอเขาฟาร์มไป เราก็ปล่อยเขาฟาร์มนะแล้วก็เขายืนอยู่นี่นั่นนะ แล้วเราก็ปูมนะครับผม ถ้าคนไม่แม่นจริงอย่าพยายามยิงตอนเขาเดินนะผม เพราะว่าถ้าคุณพลาดเป้าเนี่ยเขาจะรู้ตำแหน่งคุณทันทีนะ คุณต้องรอให้เขายืนอยู่นิ่งจริงๆอันนี้ก็เป็นเซตที่ผมเอามาลงเล่นขำๆเนาะ ได้ของดีมันก็ได้ของดีเยอะแหละแต่ถ้าเราไม่ save ตัวเนี่ย คุณจะตายง่ายมาก โอเคมีจุดหลบหนีเลยครบ cover mat นะผมโอเคตรงนี้ ค่อนข้างเป็นจุดที่ค่อนข้างเยี่ยมเลยผมชอบมาดักตรงนี้มาก มันมีจุดดักเยอะไงตรงเนี้ยมันดักได้หลายมุมนะผม มุมตรงหินนั้นไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะผมบอกเลยเพราะว่าตอนนี้มีคนรู้วิธีการขึ้นเยอะแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็เลยไม่ปลอดภัยแล้วตรงหินที่ผมชอบเล่นเป็นประจำนะ ก็แน่นอนนะเกมมันก็อยู่ เริ่มเปิดมานานแล้วคนมันก็ต้อง เรียนรู้เทคนิคนะผมรู้จักปรับตัวนะครับให้เข้ากับผู้เล่นหน้าเก่านะผมจะได้ สู้ได้เนาะแล้วก็ ยังมีอีกหลายทริคที่ผมไม่รู้นะก็แนะนำกันมาได้นะผมฝาก พูดคุยอะไรกันในใต้คลิปก็ได้ครับผม แต่ถ้ามีคำหยาบคายห้ามด่ากันนู่นนี่นั่นเนาะ โอเคนะคุยกันดีๆนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะ รีคลิปเร็วๆให้แล้วกันนะเพราะว่า ไม่งั้นมันรอนานนะคือตอนนี้ผม ไม่เห็นอะไรขยับเลยอะ ผมไม่เห็นอะไรขยับเลยจริงๆนะ ระแวง คือมันไม่มีอะไรขยับเลยมันระแวงเนี่ย โอเคจะอยู่นิ่งๆครับผม นิ่งๆนะ ยังไงยังไง เห็นแล้วเห็นแล้วข้างไกลไกลนู่นเลย เห็นขยับอยู่ตรงนู้นนะผม เห็นอยู่ตรงเนี้ยยังไงยังไง เอ้า what อ๋อเขาอยู่ข้างในตึก ส่วนอีกคนอยู่ข้างนอกนะ คนก่อสีเนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไปยิงดีไหมก่อสีผมยิงนัดเดียวก็ตายเลยนะ ถ้ายิงเข้าหัว ตอนนี้เขาอยู่ในตึกกันไง คือผมยิงไปก็ไม่โดนหรอกเขาอยู่ในตึก โอ้ยอยู่ตรงนู้นเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราเขาเดินมาก่อนนะเดี๋ยวเราเขาเดินมาก่อนตอนนี้ก็ รอไปนะผม รอเข้ามาก่อนรอเข้ามาก่อน ตอนนี้เรายังยิงเขาไม่ได้นะผมรอก่อนรอก่อน คนนี้เขาระแวงมากเลย ส่วนเกาะสี่ก็พยายามเดินหานะ เนี่ยเขาพยายามเดินหา เอ๊ะเกาะสี่เขาจะปาระเบิดใส่แล้วครับ อีกคนเขาก็ยังไม่รู้ตัว ปิ้งปุ่ม อุ้ย หน้าตายโอเค สรุปเกาะสี่ชนะนะผมเขามีระเบิดเนาะ ผมใส่รถรอยเท้ามานะผม 25% เนาะ อันนี้ผมไปซื้อในร้านค้าหมดเลยนะผมไม่ได้ฟาร์มมา คือไอ้รถรอยเท้าตกจากที่สูงเลือดลดน้อยเนี่ยมันหายากนะผม ตกจากที่สูงเลือดลดน้อยดีไงก็คือดีเฉพาะตอนที่เราแบบ ซุ่มอยู่กับที่แบบไม่ขยับไปไหนเลยนะผม อันนั้นคือมันจะดีมาก ถามว่าทำไมผมไม่ใช้สไนยิงรัวเหรอ ผมใช้ก็ได้นะแต่ไม่เอาอะผมไม่ค่อยถนัด ลองยิงดูดีไหม แต่ผมว่าไม่เข้าอ่ะผมว่า เขาหลบหลังกำแพง ไม่เสี่ยงยิงดีกว่า ผมไม่เสี่ยงยิงผมไม่เสี่ยงยิง เสี่ยงยิงเขาอาจรู้ตำแหน่งผมได้นะครับ ไม่มีใครขึ้นตึกใหญ่เลยเหรอ เฮ้ยไม่น่านาน มันน่าจะต้องมีสี่คนตึกใหญ่ ก็หายไปแล้วเอ้ยนั่นไง เขาเดินมาทางนี้ละทางซ้ายนี่ ดูเขาไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะไปตรงตึกใหญ่นู่นไหมหรือว่า ไปทางนี้ เราดูเหตุการณ์เราดูเหตุการณ์ จุดนี้นี่ผมโดนยิงได้ง่ายเลยนะ ไม่มีคนสังเกตเห็นผมจริง เนี่ยบนตึกเนี่ยผมไม่เห็นใครเดินเลยนะ เขาอยู่ไหนแล้ว ฟาร์มเสร็จแล้วมั้ง ตรงนู้นก็ไม่เห็นอะไรขยับเลย แสดงว่าเขาไปนะเขาไม่ได้มาทางนี้ ก็โอเคนะถ้าไปก็โอเคอยู่ รอไปถ้าไม่ต้องรีบ เล่นสายนี้ทุกคนต้องใจเย็นนะ ถ้าเล่นแบบซุ่มดักรอเนี่ย คุณต้องใจเย็นนะ คุณต้อง หาโอกาสที่แบบยิงหัวศัตรูได้แน่นอนนะ 100% ถ้าศัตรูยังวิ่งอยู่อะไรเนี่ย ผมแนะนำอย่าเพิ่งเปิดฉากยิง รอให้พวกเขายิงกันก่อนนะผม แล้วก็ตอนเขารูดของเนี่ยเล็งรอเลยครับผม แนะนำว่าให้ใส่ ปืน sniper ไอ้ตรงเก็บ เสียงนะให้ใส่เป็นยิงหัวแรงขึ้นนะผม อย่าใส่ยิงตัวแรงขึ้นนะ snipe ไม่เหมาะสำหรับยิงตัวนะ คุณเอา snipe มาแต่เอายิงตัวมา คุณไปเล่นปืนกลเถอะขอร้องอ่ะ นะผมเคยเจอแล้วเนาะ ผมเจอแล้วเห็นเขาใส่ snipe ม่วงมั้ง แต่ผมเอาไปแตะแล้วไง โอ เค อุ๊ยนั่นไงผมเจอละ โอ้ยเขาแอบไปก่อนอะ เขาแอบไปซะก่อนอะ เกือบได้ยิงหัวละ เขาเดินก่อนนะอุ้ยเมื่อกี้เกือบละเกือบได้ยิงแล้วไงครับผม วันนี้ก็รอก่อน เป็นสายนี้ใจเย็นนะผม รอเขาขยับเนาะ มันได้ยินเสียงเท้า อ๋อเสียงเท้าผมเอง รอครับรอ สายนี้คุณต้องระวังตัวนะเพราะว่าคุณ ไม่มีปืนที่จะสู้ได้ดีฮะ ก็ไม่โผล่มาเลย ตรงไหนก็ไม่มีใครมาเลย มันเงียบมาก มาละมาละ เขายิงกันละนี่ไง สวยงาม ไหนใครยิง อ๋ออยู่โน่น โอเควิเขาหมอบเลยอะ ผมว่าไม่ทัน โอเค แต่เมื่อกี้มีใครยิงอยู่ครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลองไป ตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับ เนี่ยเขาน่าจะหลบหนีไปละ โอ้ เมื่อกี้กระตุกอ่ะ เนี่ยเป็นไรอะ สงสัยผมต้องปรับลงละ เก็บของนี้เลย อันนี้อะไร หยิบมาสวยงาม ใส่ไป เดี๋ยวผมต้องรีบไปละอยู่นานไม่ได้นะผม เดี๋ยวเก็บของก่อน นี่จะเก็บอะไรนี่จะเก็บอะไร โอเคไปครับผม ผมอาจไม่รอดนะ มีการยิงกันข้างหน้า คุณว่าผมจะวิ่งถึงไหมเนี่ย4 นาที600 กว่าเมตร เสียงนี้ไหมเสียงนี้ไหมเสียงนี้ไหม มันต้องเสียงอะไร3 นาที อันนี้400นี่500 400ไป วิ่งยาวๆผม เนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณมีความอดทนอะสายเนี้ยเหมาะกับคุณนะ แต่ถ้าคุณแบบไม่มีความอดทนที่เสียงปืนวิ่งไปเลยนะอันนี้คุณตายแน่นอน คุณต้องรอนะผม รอสักคนหนึ่งอะเอาใครก็ได้แล้วแต่เลยนะผม ถึงเกาะสี่อะไรอีกนิดหน่อยแต่ยังดีกว่าที่คุณตายแล้วเสียของหมดเลยนะผม เดี๋ยวใส่ลูกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวต้องถอดลูกไว้ก่อนดิ ถอดลูกกระสุนไว้ก่อนนะผม โอเค โอเคตรงนี้มีคนฟาร์มมาละ ใช้ปืนพกนะเพราะว่าปืนพกเราเกรดมาเยอะ อันนี้ ห่างกันไม่ค่อยดี โอเคอันนี้เดี๋ยว AKM เอาไว้ลงธรรมดาแล้วกันเนาะลงหมวดมือใหม่ เมื่อกี้ผมทิ้งกระเป๋าไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้อง กลับเข้ามาตัวนะเพราะผมทำประกันไว้เนาะ โอเคเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องปรับ คุณภาพลงอีกแล้วเพราะว่ามันกระตุกเมื่อกี้เนาะ โอเค เนี่ยผมกดนอนแล้วมันยังไอ้นี่นั่งอยู่เลย ผมอาจตายได้เนาะถ้ามันแบบกึกกึกกักกักเนี่ยโอเค โอเค 40,000นะผมเห็นไหม ไม่ต้องลงโหมดผู้เชี่ยวชาญแล้วก็อินได้อยู่นะ เห็นไหม เมื่อกี้ไม่มี รองเท้าไอ้นี่เนาะมีแค่รองเท้าเดินในน้ำนะซึ่ง ผมว่าผมไม่เอามาดีกว่านะ โอเคของก็จะประมาณนี้ครับผมเห็นไหม โอเคซ่อมไปเอาไปขายนะผม รองเท้าอันนี้เป็นรองเท้ารถในน้ำอันนี้ช่วยเพื่อนร่วมทีม มันเอาไว้ลงโหมดทีมอ่ะ ซาบอทเชิญผมนะแป๊บนึง โอเคซาบอทรอก่อน โอเคใส่เกาะดีไปเลยนะ การหมอบลงในน้ำมันก็ดีต่อไปแต่ ศัตรูได้ยินเสียงเท้าเราง่ายขึ้นไงมัน ไม่ค่อยดีเดี๋ยวเอาขายทิ้งนะ ไปขายนี้ก่อน แล้วก็เกาะ3เราไม่ได้ใช้แล้ว โอเคแล้วก็ขาย ขายที่มันขายออกได้ก่อนดีกว่าโอเคงั้นกระสุนก่อน159โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับ สายซุ่มนะผมถ้าทุกคนอยากจะเล่นสายซุ่มยังไงก็ คุณต้องซื้อมาหน่อยถ้าคุณไม่มีกระสุนทองอะไรเงี้ยคุณก็ ซื้อในร้านค้าก็ได้เนี่ย460เนี่ยเอามาสัก5นัดเนี่ยประมาณ2,300นะผมถ้าเขาขาย400ก็อยู่ที่ 2,000 เนาะก็คุ้มค่านะ5นัด1นัด1ตัวนะผมก็คุ้มค่านะแต่ถ้าเขาใส่ก่อ5เนี่ยคุณต้อง ใช้สไนกลดีกว่านะสไนกลสไนที่มันยิงออกรัวๆมันจะมีโอกาส ฆ่าศัตรูได้มากกว่านะมีว่า burst damage ลดการกระจายของอาวุธอัตราสูญเสีย นี้ต้องใส่ให้ปืนกลนะครับผม นี่ทิ้งไปเลย โอเค แล้วก็ เอาไอเคออกมาเอาไปขายนะถ้าใครซื้อก็แล้วแต่เลย แต่มันมีโอกาสซื้อยากคนที่เล่นอ่ะเขามีโอกาสซื้อ ปืนที่มันราคาแพงๆยากนะคือ ขายไปก็ไม่ใช่จะมีคนซื้อนะแต่ ถามว่าเคยมีคนซื้อไหมมีครับผมเพราะว่าผมเคยขายออกเลยนะ คือของแพงขนาดนี้คุณยังซื้ออ่ะ มันก็ขายออกอยู่นะมันไม่ได้ขายไม่ออกนะผม นี่ไม่ใช่ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะก็มาแนะนำอะไรนิดหน่อยนะสำหรับสายซุ่ม เป็นอีกสายหนึ่งที่ผมก็เจอนะผมเจออันนี้ผมเจอเลยจังๆเลยในหมวดผู้เชี่ยวชาญนะผม คือเขาลงตัวเปล่ามาแล้วเขาซุ่มตรงทางออกอ่ะ อันนี้ผมเจอมากับตัวเลยนะคือแบบโอ้โห คือถ้าคุณเล่นสายเนี่ยคุณต้องมีความอดทน เพราะว่าบางตาเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ของกลับมาเลยนะ คือ อาจจะแบบโอ้ย ของไม่ได้เลยนะผม คุณอาจจะไม่ได้ของกลับมาเลยในบางตาเนาะอันนี้ก็ต้องทำใจอยู่บ้างนะผม ก็ถ้าคุณได้ของกลับมาก็อันนั้นคือดีนะผม นี่อย่างนั้นนะเห็นไหมขายไม่ออกเลย ไอ้พวกรองเท้าเลเวล2เนี่ยมันขายไม่ค่อยออกผมไม่รู้เป็นไร นะ นะผมตั้งราคาถูกแล้วนะ เนี่ย 1,400 เห็นไหมมันมีคน มาแย่งตัดหน้าผมนะผม 1,400 6 1446นะผม มีคนขายราคาถูกตัดหน้าผมไปนะ อันนี้นะผมไม่ได้ลดราคาหรือปรับเปลี่ยนราคาเลยเดี๋ยว อันนี้มาก่อนปรับเปลี่ยนราคาก่อน 1,700 ซีซีไม่มีคนซื้อใช่ไหมได้ เมื่อกี้ผมขาย 1,724นะ1,724ไม่มีคนซื้อก็ต้อง ขายทิ้งนะผม นี่ 2,600 ก็ 2,590 อ่ะขายถูกสุดแล้วอ่ะ นี่ขายถูกสุดแล้วนะซื้อเถอะนะขอร้อง เดี๋ยวเอานี้ออกมาก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะปิดคลิปเป็นเท่านี้แล้วกันนะผมจะไม่ อะไรยุ่งยากละโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เป็นอีกสายหนึ่งที่ผมว่าต้องใช้ความอดทนและบางครั้งเราอาจจะแตกเองก็ได้นะสายนี้เพราะฉะนั้นระวังตัวกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ